ในเรื่องของ harrypotter มี Centaur ค่ะ Centaur เป็นมนุษย์ครึ่งคนครึ่งม้า โดยมีส่วนบนเป็นร่างมนุษย์ที่เป็นผู้ชาย แล้วส่วนล่างก็เป็นม้าค่ะ Centaur ค่ะ ปรากฏอยู่ในเทพนิยายกรีก โดย Centaur จะมี สอง ตระกูลนะคะ พวกแรกจะมีผู้ให้กำเนิดคืออิกซอน อันธพาลแห่งสรวงสวรรค์ที่ขึ้นชื่อ และอีกตระกูลหนึ่งคือตระกูลโคนัสที่มีอุปนิสัยดีแตกต่างจากพวกแรกทอร์จะไม่กลัวใครทั้งสิ้น
เซนค่ะ
ยกเว้นอีรอสกามเทพ และก็ไดโอนิซุส เทพแห่งเมรัยค่ะ โดยโครนัสค่ะแต่งงานกับฟิลิล่านางอัปสรผู้เลอโฉม มีลูกคนหนึ่งที่นิสัยดีค่ะ ชื่อไครอน ซึ่งเป็นคนที่เรียนเก่งมีความสุขุมรอบคอบ จนกลายมาเป็นอาจารย์ของเหล่าวีรบุรุษหลายคนในตำนานกรีก อย่างเช่นอะคิลิส เฮอร์คิวลิส และบรรดาลูกศิษย์ของเขาก็ประพฤติตัวดีตามครูบาอาจารย์เป็นอย่างดี ไครอนนี้ค่ะเป็นอาจารย์ผู้ปราดเปรื่อง เชี่ยวชาญในวิชาต่างๆ มีวิชาดนตรี เภสัชกรรม วิชาธนูศิลป์เป็นต้น เป็นที่นับถือของชาวกรีกโบราณ เป็นผู้สอนมนุษย์ให้รู้จักกับพืชสมุนไพรทำยาค่ะ ใน harrypotter ก็ได้กล่าวถึง Centaur ด้วยเช่นกันในภาคแรก ซึ่ง Centaur ในป่าต้องห้ามมีความสามารถในการล่วงรู้อนา